สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดมีนาคมคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้แต่เป็นการทำนายดวงแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษคลิปนี้บอกเรื่องราวของเจ้าชะตาบอกเรื่องราวของการเงินการงานและก็ตัวเลขมงคลกรณีวันใดนะครับที่ไม่มีโชคไม่มีลาภก็จะขอละเว้นในการที่จะบอกเลขมงคลแต่ถ้าวันใดมีก็จะแนะนำเลขมงคลให้แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดกับผมหมอกฤษณ์ Surely ฝากไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อ ดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook เค แอล ไอ ดี เอส ยู อาร์ อี แอล วาย มีปัญหาอะไรอย่างไรอยากจะปรึกษาเรื่องดวงชะตาหรือจากได้ไปเป็นหมอพราหมณ์ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยกับวันแรกก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ก่อนสำหรับวันพุธนะครับผมไม่มีพุธกลางวันพุธกลางคืนนะผมจะเป็นวันพุธวันเดียวเลยทั้งกลางวันกลางคืนรวมกันอยู่ที่นี่หมด มาเริ่มต้นกันกับท่านที่เกิดในวันจันทร์ดูซิว่าวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ก็คือสิบเจ็ดมีนาคมเป็นต้นไป ท่านที่เกิดในวันจันทร์ดูเหมือนว่าตัวเจ้าชะตาเองจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่พอสมควรทีเดียวมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองชอบอะไรก็ตามที่เป็นงานที่เราเฝ้าเฝ้าหวังอยากจะทำมานานแต่ก็ยังรอคอยจังหวะอยู่ในช่วงปักนี้หนึ่ง สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่งเมษายนมีโอกาสที่คุณจะได้ทำตรงนั้นขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนช่วยเยอะมีคนพร้อมที่จะอุปถัมภ์ดูแลช่วยเหลือคุณทำให้การงานของคุณเนี่ยสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของคนเกิดวันจันทร์ในร่วงในช่วงปักนี้พึงต้องระมัดระวังเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดีนิดหนึ่งนะครับบางครั้งต้องระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่สามกรณีถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เลือกเจอคนโน้นคนนี้ก็จีบไปเรื่อยดูไปเรื่อยแต่ถ้าคนที่แต่งงานแต่งการมีครอบครัวแล้วอันนี้ถือว่าน่ากังวลใจนิดนึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ยังไม่มีอะไรน่ากังวลเพียงแต่ใครที่ทำงานกรรมกรแบกหามหรือทำงานในที่แจ้งพึงต้องระมัดระวังเท้าอาจจะไปเหยียบไปตามไปเหยียบตะปูหรือเอาตะปูตามเท้าหรืออาจจะไปเหยียบของมีคมเข้าหรือข้อเข่าบั้นเอวไม่ดีเพราะนั้นพึงต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเจ้าชะตาถือว่าการงานยังคงไปมาได้สบายไม่ได้มีปัญหามาดูซิว่าแล้วการเงินคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไร การเงินท่านที่เกิดวันจันทร์ถือว่าดวงการเงินดีมากคุณจะได้รับการช่วยเหลือเวลาที่คุณกำลังมีความทุกข์ช่วงเวลาที่เรากำลังตกต่ำชีวิตย่ำแย่ไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะหันหน้าไปไหนอยู่ๆเหมือนฟ้าประทานมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์จนส่งผลทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินในช่วงนี้ไปได้อย่างสบายคุณกำลังจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้บางคนอาจจะอยากได้เงินมาทำนู่นทำนี่มาสร้างบ้านมาลงทุนทำธุรกิจคุณจะสำเร็จเวลาไปกู้แบงก์กู้ธนาคารคนที่เกิดวันจันทร์มักจะทำแล้วสำเร็จดังที่หวัง การเงินถือว่าโดดเด่นนะครับการงานก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเพราะฉะนั้นมาดูซิว่าแล้วการเสี่ยงโชคคนเกิดวันจันทร์ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเป็นอย่างไร คนวันจันทร์เนี่ยมีโชคเรื่องของการเงินแต่เป็นเงินที่ได้มาจากการทำธุรกรรมทางการเงินหรือได้รับการช่วยเหลือแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดวันจันทร์มีดวงการเสี่ยงโชคไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถึงมีก็มีเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นถามว่าเลขมงคลนำโชคให้คนวันจันทร์มีไหมเท่าที่ผมมองดูเนี่ยดวงการเงินดีอยู่แล้วเลขนำโชคไม่มีให้คนวันจันทร์แต่แนะนำคนวันจันทร์ทำบุญด้วยการบริจาคพวกหลอดไฟสายไฟหรือทำบุญบริจาคปัจจัยชำระค่าไฟหรือชำระหนี้สงฆ์ให้กับวัดวาอารามต่างๆจะดีมากการเงินของคนวันจันทร์เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคแม้ไม่มีโชคก็ไม่ได้ทำให้คนวันจันทร์เดือดร้อนแต่ประการใดเพราะฉะนั้นเลขมงคลนำโชคคนวันจันทร์ยังไม่มีแต่ดวงการเงินไม่ได้มีอุปสรรคปัญหา เป็นประมาณนี้ท่านที่เกิดในวันอังคารดูซิว่าท่านที่เกิดในวันอังคารเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่หนึ่งเมษายนดวงเจ้าชะตาเป็นอย่างไร คนเกิดในวันอังคารพึงต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ระวังเรื่องของคำพูดคำจามันจะนำพาคุณไปสู่ที่ต่ำได้บางครั้งสิ่งที่มันกำลังจะดีกำลังจะเกิดขึ้นแต่ปากพาจนทำให้คุณต้องมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นได้เข้าทำนองปลาหมอตายเพราะปากคนเกิดวันอังคารเป็นคนใจใหญ่เป็นคนใจนักเลงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่พูดแบบไม่มีหูรูดนึกจะพูดอะไรก็พูดอยากจะทำอะไรก็ทำจนทำให้บางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณกลายเป็นว่าเขาไม่ยินดีช่วยเหลืออีกต่อไปก็จะเกิดปัญหาได้เรื่องของการงานดูเหมือนจะยังต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองคือยังต้องเหนื่อยคนเดียวอยู่ดียกเว้นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้เหนื่อยแต่ว่าสำเร็จแต่คนที่ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆในช่วงปักนี้ดวงการงานของคุณอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนักแต่ให้ผลดีกับคนที่มีความรู้ความสามารถแบบพรสวรรค์ส่วนตัวอันนี้ไปได้สวย คนที่เกิดในวันอังคารในช่วงปักนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาความใจร้อนวู่วามรวมถึงอารมณ์ที่มันพลุกพล่านคนวันอังคารพึงต้องระวังตรงจุดนี้นิดนึงนะครับเรื่องราวของความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีสามีภรรยาอยู่แล้วเราบันระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆมาดูซิว่าแล้วการเงินคนเกิดในวันอังคารเนี่ยดวงเป็นอย่างไรการเงินของท่านที่เกิดในวันอังคารพึงต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีเพราะว่าในช่วงระยะเวลาประมาณ สามสี่ วันจากนี้คุณเหมือนกำลังจะมีเกณฑ์ได้ทำสัญญาทำธุรกรรมทางการเงินอะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าคุณจะจ่ายส่วนไหนก่อนหนี้สินตรงโน้นตรงนี้บางครั้งจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นถือว่าการเงินของคนวันอังคารอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ครับยังสามารถกู้แบงก์กู้ธนาคารยืมเพื่อนฝูงได้อยู่ แล้วถ้าคนเกิดวันอังคารต้องการอยากจะนำเงินมาสร้างบ้านต่อเติมบ้านหรืออยากจะมาทำธุรกิจถามว่าในช่วงบางนี้พอจะหาได้ไหมดูเหมือนจะมีปัญหาติดขัดมีอุปสรรคนะครับไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ว่านั่นหมายถึงว่าเวลาเราทำธุรกรรมทางการเงินอาจไม่ได้ตรงตามจำนวนที่เราต้องการอาจจะต้องรอหรือไม่ก็หาอย่างอื่นมาเพิ่มจึงจะดีที่สุดแล้วเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งเมษายนคนวันอังคารมีโชคไหม หนึ่งเมษายนคนวันอังคารมีโชคเล็กๆน้อยๆเป็นสองตัวบนหรืออาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายแต่เรื่องของรางวัลใหญ่ๆยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมี คนวันอังคารมีเลขมงคลนำโชคให้ก็คือเลขหกเลขแปดเลขห้ามีอยู่ด้วยกันสามตัวถือได้ว่าการเสี่ยงโชคของคนที่เกิดในวันอังคารมีโชคเล็กๆน้อยๆแนะนำคนเกิดวันอังคารทำบุญด้วยการหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นการซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หรือกระเบื้องปูพื้นรวมถึงการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดของตัวเองเวลามีโอกาสได้ไปวัดไปวาคนวันอังคารแนะนำการทำบุญตักบาตรด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีให้กับเจ้าชะตามากๆเป็นประมาณนี้นะครับคราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันพุธไม่มีพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนนะครับเป็นวันพุธล้วนๆเลยดูซิว่าเจ้าชะตาวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เกิดในวันพุธดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างเดินทางมาค่อนข้างที่จะดีมากๆคุณกำลังจะได้ไปต่อในทิศทางที่คุณอยากจะไป การงานการศึกษาเล่าเรียนหรืออะไรก็ตามที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมานานในช่วงปักนี้บรรลุวัตถุประสงค์ของคุณแล้วคุณกำลังจะได้เจอความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้าไม่นานสักเท่าไหร่การงานของคุณถือว่าคุณกำลังจะมีโอกาสขยับขยายมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าโดดเด่นเป็นไปในทางที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ เรื่องราวของความรักมีเกณฑ์การตกลงปรงใจมั่นหมายแต่งการแต่งงานขณะเดียวกันก็จดทะเบียนสมรสพร้อมเรียบร้อยใครที่แต่งงานกันมานานมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธถือว่าดวงดีนะครับสุขภาพร่างกายไม่ได้มีปัญหาน่าหนักใจแต่ประการใด จะมีอย่างเดียวที่คนเกิดในวันพุธพึงต้องระมัดระวังในช่วงปักนี้ก็คือบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนโลเลจิตใจไม่ค่อยจะมั่นคงในบางครั้งอยากทำแต่ไม่กล้าทำลังเลโน่นนี่นั่นใครพูดอะไรมาก็กลัวไปหมดคุณจะต้องพยายามสร้างกำลังใจของตัวเองให้มันชัดเจนแล้วอย่ากลังอย่ากลัวอย่ากังวลจงก้าวเดินไปในทิศทางที่คุณเลือกไว้แล้วคนเกิดในวันพุธจะประสบความสำเร็จจะเป็นประมาณนี้เรื่องราวของการเงินคนเกิดในวันพุธเป็นอย่างไรบ้างการเงินของคนเกิดในวันพุธถือว่ามีช่วงเวลาดีๆคนวันพุธบางคนกำลังจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงๆเลยทีเดียวและที่สำคัญที่สุดรถใหม่ป้ายแดงของคุณมีโอกาสที่จะเป็นลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆได้ด้วยซ้ำนะครับคนเกิดในพุธมีเกณฑ์ลงทุนค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรทีเดียวในช่วงปักนี้บางคนอาจจะกำลังสร้างบ้านขายหรืออาจจะซื้อที่ดินเก็งกำไรหรืออาจจะเปิดโชว์รูมเปิดอะไรต่างๆเปิดบริษัทต่างๆคนวันพุธดูเหมือนจะไปในทิศทางนี้เพราะดวงการเงินของคุณเหมือนคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆการกู้แบงก์กู้ธนาคารของคนเกิดในวันพุธไม่ได้มีปัญหาคุณกู้ได้เต็มจำนวนที่คุณต้องการยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถราแล้วคุณไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับการเงินถามว่าคล่องมือไหมในช่วงปากนี้คนเกิดในวันพุธต้องบอกว่าการเงินดูเหมือนว่าอาจจะไม่มีปัญหาหากแม้คุณไม่กังวลใจเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเช่นว่าคุณมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งแล้วคุณไม่กล้าใช้เงินอันนี้คุณจะติดขัดแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหาได้คุณจะใช้จ่ายเงินได้อย่างสบายไม่มีปัญหานะครับหากแม้คนเกิดในวันพุธถ้าต้องการจะใช้เงินจริงๆต้องลืมเรื่องบางสิ่งบางอย่างไว้ด้วยแล้วคุณจะได้ใช้เงินได้อย่างมีความสุขจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องราวของโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งเมษายนคนวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภของคนเกิดวันพุธดูเหมือนว่างวดวันที่หนึ่งเมษายนดูจะอยู่ห่างไกลอยู่พอสมควรทีเดียวไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภแต่จะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สำหรับคนเกิดในวันพุธแนะนำลองซื้อกทรถที่คุณคุณเพิ่งซื้อมาหรือหากคนเกิดวันพุธท่านใดมีโอกาสได้เดินทางไปคำชะโนดหรือไปไหว้พ่อปู่อือลือหรือจะไปไหว้ปู่นาคาย่านาคีตรงไหนก็ตามแล้วเสี่ยงเซียมซีหรือว่าคุณได้เลขอะไรมาคุณลองเอามาเสี่ยงโชคได้โดยการซื้อกับผู้ชายผิวขาวอายุไม่น่าจะเกินสักห้าสิบปีรูปร่างท้วมๆหน่อยคนคนนี้อยู่ทางทิศเหนือคนที่เกิดในวันพุธลองเสี่ยงโชคกับคนคนนี้ดูก็จะมีโชคมีลาภถามว่าเลขมงคลนำโชคคนเกิดวันพุธมีไหมมีเลขสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดครับสำหรับคนเกิดในวันพุธ คราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันพฤหัสดูซิว่าในช่วงนี้คนวันพฤหัสดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าชะตานะครับเป็นแบบไหนอย่างไรมาดูกัน ท่านที่เกิดในวันพฤหัสถือได้ว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆที่เคยทำเมื่ออดีตที่ผ่านมาจะกลายมาเป็นผลพวงทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ คนที่เกิดในวันพฤหัสมักจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามาหลายๆอย่างถ้าเรื่องของการงานก็หมายถึงว่าการงานของคุณกำลังดำเนินไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณเฝ้าฝันเฝ้าเพียรพยายามไว้หรือบางคนอาจจะก่อนเกษียณอายุราชการหรือก่อนเกษียณอะไรก็ตามคุณจะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งพึงจะได้อยู่ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีมองเรื่องหรอมองเรื่องราวของชีวิตคู่คนเกิดในวันพฤหัสถือว่าชีวิตคู่ของคุณอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหยิบยื่นสิ่งดีๆมีไมตรีจิตให้แก่กันและกันคนเกิดในวันพฤหัสมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องบอกว่าใจเย็นสุขุมไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับสุขภาพร่างกายก็ไม่มีอะไรน่าห่วงมาดูซิว่าแล้วเรื่องการเงินคนเกิดในวันพฤหัสในช่วงปักนี้การเงินเป็นอย่างไรการเงินของคนเกิดวันพฤหัสดูเหมือนจะอึมครึมติดขัดไม่ค่อยราบรื่นเวลาจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารมักจะต้องรอคอยเนิ่นนานบางครั้งอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำหรือถ้าได้ก็ได้ไม่เต็มจำจำนวนเพราะนั้นในช่วงปักนี้ยังไม่ใช่เวลาดีในการที่จะเริ่มต้นทำนู่นทำนี่หรือลงทุนอะไรใหม่ๆเพราะบางครั้งหากแม้นเราเอาเม็ดเงินที่เรามีอยู่ไปลงทุนในกรณีถ้าต้องการอยากได้กำไรกลายเป็นว่าทุนจมแล้วกำไรหายไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นในช่วงปักนี้ไม่ใช่เวลาดีในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ดูเหมือนจะมีปัญหาไม่ค่อยราบรื่นแต่เรามาดูซิว่าแล้วคนวันพฤหัสเนี่ยจะมีเรื่องราวของโชคลาภการเงินถูกหวยถูกลอตเตอรี่มาหาบ้างหรือไม่ คนใน คนเกิดวันพฤหัสไม่ใช่เรื่องล้อเล่นการเงินของคุณอาจจะติดขัดมีปัญหาไม่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้แต่วันที่หนึ่งเมษายนคุณจะกลายเป็นคนที่มีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ได้นั่นหมายถึงคนเกิดวันพฤหัสดวงดีมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่สองหรือรางวัลที่ห้าหรือถ้าดวงดีมีโชคก็อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งถือได้ว่า คนเกิดในวันพฤหัสในเดือนมีนาคมเนี่ยไม่ค่อยดีเรื่องของการเงินแต่หนึ่งเมษายนเนี่ยมันคือเดือนใหม่คุณจะกลายเป็นคนที่มีเงินมีทองสมบูรณ์บริบูรณ์หนี้สินที่คุณมีจะปัดจะบรรเทาเบาบางลงคุณจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตใช้เงินได้อย่างเต็มความภาคภูมิ เพราะฉะนั้นผ่านเดือนนี้ไปแล้วคนเกิดวันพฤหัสดีใจด้วยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดังที่คุณปรารถนาได้เดินทางท่องเที่ยวไปนู่นมานี่สบายๆเลย สำหรับเลขมงคลนำโชคของคนเกิดในวันพฤหัสนะครับจะมีเลขมงคลนำโชคอย่างนี้ก็คือเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขสอง สาม สี่ ห้า สองเพราะนั้นท่านใดที่เกิดในวันพฤหัสนะกระซิบกระซาบกันนิดหนึ่งแม้ดวงการเงินของคุณในช่วงปักนี้อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้แต่พอผ่านเข้าสู่เดือนวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดวงการเงินของคนที่เกิดในวันพฤหัสกลายเป็นเศรษฐีใหม่ทันทีเพราะฉะนั้นดวงดีอยู่ที่บารมีของแต่ละคนนะครับคนเกิดในวันพฤหัสแนะนำการทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุหรือทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือทำบุญด้วยการบริจาคหลอดไฟสายไฟหรืออุปกรณ์นำแสงสว่างให้กับวัดวารามต่างๆแล้วจะส่งผลดลบันดาลให้คุณสำเร็จสมบูรณ์สมแล้วกับที่เป็นวันมหาเฮงอันดับที่หนึ่ง คราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูซิว่าท่านที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรในรอบปักนี้ ท่านที่เกิดในวันศุกร์มีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องเครียดดูเหมือนสถานการณ์ต่างๆไม่ค่อยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเลยคุณจะติดขัดมีปัญหาค่อนข้างที่อึมครึม ช่วงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์อย่าพยายามอยู่คนเดียวหาโอกาสไปวัดไปไหว้พระไปทำบุญหรือหาโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมบ้างจะทำให้อะไรๆที่มันติดขัดอยู่เนี่ยดีขึ้น การงานของคุณไม่เป็นไปแบบที่คุณต้องการต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือความรุนแรงจะปรากฏขึ้นเรื่องราวของความรักก็เช่นเดียวกันในบางครั้งความเครียดอันเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมต่างๆส่งผลทำให้คนเกิดในวันศุกร์เกิดความกังวลเกิดความเครียดจนกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองได้ คนเกิดในวันศุกร์การงานอาจจะไม่ค่อยเป็นไปแบบที่เราคิดรวมถึงเรื่องราวของความเป็นอยู่ก็อัตคัดอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ช่วงนี้หากแม้นเป็นไปได้คนที่เกิดในวันศุกร์แนะนำเข้าวัดทำบุญบ่อยๆจะดีมากหรือไม่ก็ทำบุญในที่นี้ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญด้วยการเสียเงินเสียทองบางทีเราอาจจะหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเท่านี้ก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีแล้วนะครับมาดูการเงินคนเกิดวันศุกร์ซิเป็นอย่างไรบ้าง การเงินของท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่อนข้างติดขัดแล้วก็ตึงมืออย่างหนัก ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแต่คุณยังไม่สามารถหาเงินมาจุนเจือหรือว่ามาจ่ายตรงนั้นไม่ได้เวลาจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ดูติดขัดไปซะทั้งหมด ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับการเงิน ลักษณะง่ายๆคล้ายๆกับว่าบางทีเราเหมือนมีเงินก้อนหนึ่งแต่ยังไม่สามารถที่จะใช้เงินก้อนนั้นได้เพราะมีหนี้สินที่จะต้องจัดการอยู่ก็เลยส่งผลทำให้การเงินคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้ดูจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง หากใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองปล่อยเงินกู้คนเกิดในวันศุกร์ช่วงนี้พึงระมัดระวังนิดหนึ่งในบางครั้งเราปล่อยไปเราอาจจะไม่ได้กำไรหรือได้กำไรน้อยก็เป็นไปได้เพราะนั้นต้องระวังนะครับแล้วดูซิว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยโชคลาภพอจะมีเข้ามาช่วยเหลือให้ผ่อนปลนไปได้บ้างหรือไม่ ถ้าที่เกิดในวันศุกร์ดวงไม่ดีโชคลาภก็ไม่มีมาถึงเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่หนักและก็เหนื่อยพอสมควรทีเดียวแต่คนเกิดวันศุกร์เนี่ยผ่านพ้นได้โดยการที่หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาช่วงนี้การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนเกิดวันศุกร์ไม่ค่อยมีโชคแนะนำอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเลยนะครับเน้นการทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจหรือมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการจะดีที่สุดแล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาดวงคนเกิดวันศุกร์การเงินไม่ค่อยดีเจ้าชะตาเองก็ดูเหมือนติดขัดหลายๆอย่างรวมถึงโชคลาภก็ไม่ค่อยมีมาถึงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงในงวดนี้นะนะครับมาต่อกันกับคนที่เกิดในวันเสาร์ดูซิว่าท่านที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างท่านที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้คุณจะต้องหนักแน่นนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าใครจะพูดใครจะว่าจะด่าอย่างไรคุณก็ต้องอดทนเข้มแข็งให้ได้อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาเพราะมันจะกลายเป็นคดีความเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ถ้าเรื่องของการงานดูเหมือนคุณจะต้องอึดต้องทนต่อไปอีกสักพักหนึ่งยิ่งถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมคนเกิดในวันเสาร์ดูเหมือนมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะแต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจของคุณดูเหมือนจะมีเหตุให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ่อยๆครั้งลูกน้องบริวารก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจที่คุณต้องการอีกทั้งการงานที่คุณรับมาหรือทำมาก็ดูเหมือนจะละเอียดหรือหนักเกินกว่าที่จะทำได้สำเร็จง่ายๆต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวช่วงนี้สุขภาพร่างกายระมัดระวังเรื่องของการพักผ่อนให้เยอะๆสำหรับคนเกิดในวันเสาร์รวมถึงข้อมือแล้วก็บริเวณฝ่ามืออาจจะมีปัญหาได้คนเกิดวันเสาร์ถึงต้องระมัดระวังนิดนึงเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ดูซิเป็นอย่างไรบ้าง การเงินคนเกิดวันเสาร์แม้จะมีเรื่องของการงานหรือเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คนวันเสาร์การเงินกลับกลายเป็นว่าได้รับการช่วยเหลือเวลาที่เรามีปัญหาเวลาจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารก็มักจะสำเร็จดังที่เราต้องการรวมถึงคนที่เกิดในวันเสาร์ท่านใดหากแม้มีคนรักคู่ครองเป็นคนที่มีฐานะอยู่อยากให้ทางนู้นเขาช่วยเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสหรือให้คุณหยิบยืมในกรณีถ้าใช้จ่ายเงินกับคนละกระเป๋าภรรยาสามีคุณเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่เพราะนั้นถือว่าคนเกิดวันศุกร์ดวงการเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินแบบตามระบบคราวนี้มาดูซิว่าแล้วการเสี่ยงโชคซื้อหวยคนวันเสาร์เนี่ยดวงมีโชคไหมถ้าที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยดวงมีโชคเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นสามตัวบนหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือเป็นสองตัวล่าง แต่ข้อเสียคือคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยดวงไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองบางครั้งตั้งใจจะไปซื้อเลขสามเจ็ดงวดวันที่หนึ่งเมษาจะไปซื้อสามเจ็ดสัก ร้อยคูณร้อยแต่พอไปถึงเขาบอกว่า สามแปดดีมากสามแปดหรือไม่ก็เจ็ดสามเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากไม่ได้คิดที่จะซื้อกลับเลยซื้อสามเจ็ดอย่างเดียว แต่สุดท้ายพอไปฟังคนโน้นคนนี้พูดมากลายเป็นว่าซื้อเจ็ดสามซื้อสามแปด สามเจ็ดไม่ได้ซื้อเลย หรือว่าซื้อแค่ห้าบาทสิบบาทก็กลายเป็นว่าถูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมั่นใจในเลขที่คุณมีอยู่สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์คุณจึงจะมีโชคเลขมงคลนำโชคของคนที่เกิดในวันเสาร์มีเลขสองเลขเจ็ดแล้วก็เลขสามมีอยู่ด้วยกันสามตัวถือว่ามีโชคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์แต่ถ้าคนที่การเงินดีเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือวันพฤหัสนะครับ มาต่อกันกับวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ดูซิว่าวันพฤหัสวันอาทิตย์เนี่ยจะสู้คนวันพฤหัสได้หรือเปล่างวดนี้ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงปักนี้ถ้าเจ้าชะตาเองพึงต้องระมัดระวังเรื่องที่มันไม่ค่อยตรงตามที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราคอยไม่สำเร็จไม่สมหวังในบางครั้งคุณอาจจะถูกทรยศหักหลังถ้าเรื่องของการงานหมายถึงงานของคุณที่ทำแล้วส่งไปในกรณีเป็นเจ้าของกิจการส่งงานให้กับลูกค้าดูเหมือนงานของคุณจะต้องถูกตีกลับหรือมีปัญหาภายหลังต้องแก้ไขทำให้เสียเงินเสียทองได้คนที่รับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมต้องใช้ของมีคุณภาพทำงานจึงจะดีที่สุดไม่อย่างนั้นพอโดนตรวจสอบมาจะกลายเป็นว่าคุณขาดทุนย่อยยับ พูดง่ายๆก็คือคนเกิดในวันอาทิตย์ในช่วงปักนี้คุณจะต้องทำอะไรก็ตามด้วยความโปร่งใสคุณจึงจะไปต่อได้ความรักระมัดระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงบางคนอาจจะถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างแต่ถ้ารุนแรงหน่อยบางทีอาจจะตามทำร้ายทำลายด้วยอารมณ์หึงหวงก็ได้เพราะฉะนั้นพึงต้องระมัดระวัง เรื่องราวของสุขภาพร่างกายระวังเกี่ยวกับระบบหัวใจเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดในสมองอะไรต่างๆเหล่านี้คนเกิดในวันอาทิตย์พึงต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรคนเกิดในวันอาทิตย์การเงินดูเหมือนจะมีอุปสรรคมีปัญหาการเงินมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแต่ก็ยังวนเวียนหาเงินยังไม่พร้อมยังไม่ครบต้องไปทำการกู้โน่นกู้นี่มาเพื่อที่จะเอามาทำโน่นทำนี่ให้มันผ่านพ้นในช่วงระยะเวลานี้ถือได้ว่าการเงินคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถ้ามาตามระบบเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่สมหวังไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนทำโน่นทำนี่ในช่วงปักนี้สำหรับคนวันอาทิตย์ควรจะต้องรอหลังวันที่หนึ่งเมษายนไปแล้วจึงจะดีเรามาดูซิว่าแล้วการเสี่ยงโชคซื้อหวยของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร คนที่เกิดในวันอาทิตย์มีโชคเล็กๆน้อยๆเป็นแบบนี้นะครับแล้วดวงคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเวลาซื้อหวยใต้ดิน บางทีถูกแล้วไม่ได้ตังค์เพราะฉะนั้นพึงต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยคนเกิดวันอาทิตย์นะครับได้นำการทำบุญถวายหลอดไฟสายไฟรวมถึงแจกันหรือว่าจะเป็นเชิงเทียนก็ได้หรือทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจก็ดีครับแต่ถ้าหากคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดมีโอกาสดีๆก็หาโอกาสไปไหว้พระไปทำบุญแล้วถือศีลบวชเนกขมะสักสามวันเจ็ดวันเพื่อจะส่งผลส่งดวงให้ตัวเองเนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองโชคลาภการเสี่ยงมีเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่เยอะเลขมงคลนำโชคคนเกิดในวันอาทิตย์มีเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามเลขห้าชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองจับกันเองนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในวันทั้งเจ็ดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมหมอคริส Surely เอาละครับก่อนจากกันไปสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงจุดนี้นะสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับท่านที่เกิดในราศีทั้งสิบสองราศีเราจะมาเจาะกันว่าราศีใดจะเป็นราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่งสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ